นี่คือไม้กันสั่นมือถือประสิทธิภาพสูงสำหรับใช้ในงานถ่ายวิดีโอระดับมืออาชีพด้วยมือถือ ซึ่งจัดมาให้แบบเป็นเซตพร้อมแผงหลอดไฟ LED ที่มีความสว่างถึง 580 ลูเมน อีกทั้งยังมีกระเป๋าสำหรับเก็บไม้กันสั่นโดยเฉพาะอีกด้วย รุ่นนี้ใช้กิมบาลแบบ 3 แกนมอเตอร์แม่เหล็กแบบใหม่ออกแบบพิเศษให้มีช่องว่างกำพอดี ช่วยให้สามารถหมุนได้แบบ 360 องศา นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับโหมดถ่ายวิดีโอที่น่าสนใจอย่าง Dolly Zoom และ Shot Reverse Shot รวมถึง Smart Follow ติดตามการเคลื่อนไหว นี่คือไม้กันสั่นมือถือรุ่นอัปเกรดจาก Smooth XS ที่เป็นได้ทั้งไม้กันสั่นไม้เซลฟี่ที่ยืดได้ยาวถึง 26 เซนติเมตร อีกทั้งยังเป็นขาตั้งกล้องมือถือได้ พกพาอันเดียวใช้งานได้ครอบคลุม ซึ่งนอกจากจะใช้งานได้แบบ 3 in -1 แล้วยังมีขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถพับได้และน้ำหนักเบาเพียง 249 กรัมเท่านั้นช่วยให้พกพาติดกระเป๋าไปกับคุณได้ทุกที่ อีกทั้งยังมีโหมดถ่ายวิดีโอที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดติดตามวัตถุระบบ Gesture Control ที่ควบคุมด้วยท่าทางครับ มีฟังก์ชันติดตามวัตถุเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นวัตถุทั่วไปยานพาหนะรวมถึงสิ่งมีชีวิต ซึ่งจะเริ่มทำงานอัตโนมัติหลังจากโฟกัสวัตถุนั้นๆ นอกจากนี้ยังมี Smart Mode สำหรับตัดต่อวิดีโอที่มาพร้อมกับเทมเพลตสำเร็จรูปที่จะช่วยให้การถ่ายวิดีโอของคุณดูมืออาชีพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังชาร์จแบตเตอรี่ง่ายด้วยอินเทอร์เฟซ Type C และรองรับการใช้งานทั้ง iOS และ Android ครับ ไม้กันสั่นมือถือตัวท็อปจาก DJI ที่มีการอัปเกรดประสิทธิภาพกันสั่นให้นิ่งและโฟกัสได้แม่นยำยิ่งขึ้น ด้วยกิมบอลแบบ 3 แกน 3 Axis Stabilization เสริมด้วยเทคโนโลยี Active Track 5.0 ที่จะติดตามวัตถุที่กำลังเคลื่อนไหวหรือใบหน้าของมนุษย์และล็อกให้นิ่ง อีกทั้งยังมีการออกแบบลักษณะการติดตั้งใหม่ให้เป็นแบบ Quick Launch ใช้แถบแม่เหล็กแรงสูงติดด้านหลังมือถือ ให้ติดตั้งได้รวดเร็วยิ่งขึ้นรวมถึงมีหน้าจอ LED ขนาดเล็กสำหรับบอกสถานะการทำงานของไม้กันสั่น ไม้กันสั่นมือถือรุ่นนี้ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้ถือใช้งานได้ง่าย สำหรับการกันสั่นใช้เทคโนโลยี Deep รวมไปถึงมีระบบ Auto Sense Phone Holder ที่จะปรับแนวของมือถือให้คุณด้วยระบบไฟฟ้า โดยที่คุณไม่ต้องใช้มือหมุนด้วยตนเอง ช่วยให้ถ่ายวิดีโอได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน อีกทั้งยังมี Smart Gesture Control สั่งกดชัตเตอร์ด้วยท่าทางรวมถึงเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน MOZA Genie เพื่อใช้งาน Magic Mode สำหรับตัดต่อวิดีโอได้อีกด้วย หลายคนอาจจะคิดว่าไม้กันสั่นมือถือรุ่นนี้มีราคาสูงเกินไป แต่ถ้าคุณเป็นช่างภาพหรือสาย content creator รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เพราะสามารถใช้งานได้แบบ All in One ใช้ได้กับกล้องหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นมือถือ Action Camera และกล้อง Mirrorless โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม ซึ่งไม้กันสั่นมือถือรุ่นนี้ผลิตจากวัสดุที่มีความแข็งแรงทนทาน ไม่ว่าจะเป็น PC ABS และอลูมิเนียมมีน้ำหนักรวมแบตเตอรี่อยู่ที่ 530 กรัม และรับน้ำหนักได้ถึง 400 กรัมครับ มาดูฟังก์ชันและฟีเจอร์ที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มจากระบบกันสั่นที่เป็น gimbal แบบ 3 แกนทำงานร่วมกับเทคโนโลยีกันสั่น iSteady 2.0 ปรับการใช้งานได้ 7 โหมด เช่น โหมด POV โหมด Tracking ติดตามวัตถุ โหมดกีฬา Time-lapse ตามลักษณะวิดีโอที่คุณถ่ายไม่ว่าจะเคลื่อนไหวด้วยมุมมองไหนก็เอาอยู่ นอกจากนี้แบตเตอรี่ในไม้กันสั่นยังใช้เป็น power bank ให้กล้องได้อีกด้วยครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด